ใหม่สวรรค์น้ำเพิ่นจ่อย ว่ามีใหม่อยู่
ข้าเฝ้าสมบัติติ เฮ้ยในหอน อืม อีป๋ามื้อนี้บ่มีบ้านใดติมื้อนี้ น้องแปรน้องไผ่น้องย่าง อ้าวต่อไปตั้งใจตรวจน้ำรับพรเช้าวันอังคารที่ สองเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรมเก้าค่ำเดือนสี่ ปีมะรง วันนี้วันคล้ายวันพระราชสมภพ ของสมเด็จพระเทพ น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ แก่บ้านแก่เมือง ตั้งใจตรวจน้ำรับพรสมาทานศีลรับพรไปสละ ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถามะเน โชติระโส ยะถา วิวันทันตุสัพพะโร โค เวนัส เตภวันวันตรายโย สุขี ที ภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวันทัง จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวั ณโน สุขัง พาลังปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ วัฏวายานามาทายานามันธนายานาวิโภสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายาสาทิติยายาปนายาวิหิงสุภรติยาพระมจาริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวัน เทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโลจาติ
นะโมตัสสะ
ยะสถานิตุมหิกรังมัญญาทา
สาธุ ภันเต เสสังมังคะลานิยาจามะ
เอวังโหตุขอผลปรารถนาของญาติของโยมจงเป็นผลสำเร็จอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีไม่แห้งอยากได้หาเอา เฝ้าหากินหาทาน ใกล้บุญใกล้งานละเด้อ
ว่าถึงขึ้นคนเก่าเก่าคนขายเลขไปขายกับคน